ใส่กางเกง
บ่กางเกงพูดตายนู่น
โอ้นี่ นี่ แม่ก็ตัวจะผ่านหน่อยๆ มาเสร็จไหน แม่ แม่
มีแม่จะเซ็ตให้หนูก่อนนะจ๊ะ ค่ะน้ำมันหมด เอาถู ไปเดี๋ยวก็อาบน้ำเดี๋ยวก็ได้อาบน้ำคือเก่า
อย่า
ฝุ่นมันหลายหลายฝุ่นหลายโพด
คัดกลับไปเรื่อย
เอาเข้าไป
อุ๊ย เดี๋ยว
กระเบื้องอะกระดอก อ่ะ ขีดไปพุ่นแล้วจะได้ล้าง ถ้วยล้างซ้ำ แล้วผ้าแห้งไหมแม่ไป
อะ
ผ้าแห้งไหมแม่เด้อ
อยู่ไหน
ผ้าแห้งที่พ่อถือมาผ้าขนหนูสีเขียวนั่น มาเสร็จมันแห้ง
หนูเขาพาเก็บมาอีกแล้ว เดี๋ยว
เดี๋ยวบีใส่หานบีทิม บีใส่มันก็มันคาซ้ำเก่าตัว
เมื่อพาทำเกาโหลด
ไปพุ่น
เขาอยู่ไปพุ่นยังต้อง
เอาละไปเสียผ้าอาบน้ำคือเก่าล่ะ
เตะ
ตั้งเข้าไป
เตะ
เอาปลดเกลือบอก ตั้งเข้าไป
คานไฟยังไง โอ้ย เป็นก้อน
เอาไปงุ้มไปพูดลูกงุ้มตากแดด เอามาเอาไปความตากแดดความตากแดดเลยเด้อลูกไป ล้างกระทะเนื้อย่าง ล้างกระทะเนื้อย่างไม่ต้องใช้นี่มีอะไรมีแล้ว
ไหน
เออเอาถูออกเอานั่น อ่ะ ความตากแดด เอาไปความตากแดด ความดีๆ เปิดดูสะอาดยัง เปิดเบื้องสะอาดไปลูก สะอาดเรียบร้อยแล้วเหลือแต่เก็บของเขา สะอาดเรียบร้อย อันนี้ก็สะอาดเอาปิดไว้ลูก เช็ดถังเรียบร้อยแล้ว หมดก็หลายหลายเด้อ ปิด เหลือแต่เก็บหม้อแหกแต่กระโปงเข้าไป อุ้ยน้องต่อไปตากแดดเลยพุ่น ไม่ค่อยเจ็บ
ตากแดดเหี้ยออก
ไปอาบน้ำ